สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แล้วก็จะมาเล่นเกม Baby Bus EP 2 นะคะ เราไปเริ่มกันเลย เราจะเอาแพนด้าก่อนนะคะ ว้าว ต่อไปเราก็จะมาทำน้ำค่ะ ทำน้ำองุ่น ไอ้ยะ โอ้เดี๋ยวใส่นม ใส่น้ำเชื่อม แล้วก็ นี่ค่ะ ฮะ ไม่อร่อยเหรอ โอเคค่ะ ตาคุณเป็ด ค่ะ อีเป็ด ถ้า อันนี้เราต้องเอาปลาให้เขากินค่ะ ตัด แค่นี้ แต่ว่าเรายังไงเราก็ต้องทอดหัวอยู่ด้วยอยู่ดีค่ะ โอเคค่ะ เริ่มตั้งแต่ ใส่เกลือ ใส่พริกไทย อ้าย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอา กุ้งล็อบสเตอร์ ไม่ใช่กุ้งธรรมดานี่แหละ ทำไมฉันต้องเป็นห่วงอยู่เรื่อยเลย เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปก็มาทำน้ำค่ะ เราจะเอาน้ำแตงโม เป็นน้ำของโปรดเราค่ะ ทุกคนอาจจะถามว่า แล้วมันเกี่ยวอะไรกับพี่ นะคะ แล้วก็ทำไมเราต้องเรียกพี่ด้วย เราจะใส่อันนี้ค่ะ ใส่นม เพื่อสุขภาพค่ะ กดเลยเพื่อ
กลายเป็นน้ำสีชมพูก็คือน้ำแตงโมยังไงล่ะ
เฮ้ยพอวะ ต่อไปก็คือการเลือกแก้ว เราจะใช้แก้วนี้อร่อยดีนะ
สวัสดีครับ วันนี้ฉันก็จะเอาไส้กรอกนะครับ หั่นเลยครับ หั่นครับหั่น
หั่นไปว้าวมึงไม่รู้ซะแล้วว่ากูเป็นนินจาอะไรพอ
ปากสิคุณ
เอาอร่อยดีนี่ฉันว่าฉันกินน้ำก่อน ฉันจะเอาน้ำบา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 เสียสไหนอันนี้เป็นอะไรฟะฉันอยากกิน
เอาสีเหลืองที่มันเหมือนกันนะคุณ อะไรเปิดสวิตช์โอ้โหกี่วีนี่เองปิดปิดโอ้ยเอ้ยปิด
ให้ปิดโอ้ยมันปิดเครื่องไม่ได้คุณอ๋อปิดได้แล้วแก้วที่หนึ่งโอเคค่ะสำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ ติดตาม EP ข้างหน้าก็คือ EP นะคะ
ไปแล้วเด้อ